สวัสดีทุกคนวันนี้เจอกันแล้วกับช่อง crypto วันนี้เราจะมาดูข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งเขาบอกว่าธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของอิสราเอลเปิดให้ลูกค้าสามารถซื้อขายBitcoinได้แล้ววันนี้ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปพูดคุยนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกดไลค์กับช่อง crypto เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง crypto โอเค ถ้ากดไลค์แล้วเราไปเริ่มกันได้เลย Leumi ธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของอิสราเอลจะกลายเป็นธนาคารอิสราเอลแห่งแรกที่ให้บริการซื้อขาย crypto เคอเรนซีภายในประเทศหลังจากก่อตั้งมายาวนานกว่า 150 ปี ก็จะบอกว่านี่ก็เป็นข่าวดีข่าวหนึ่งที่ สถาบันใหญ่ๆเนี่ยก็เริ่มที่จะสนใจแล้วก็เริ่มที่จะหลั่งไหลเข้ามาในBitcoin หรือว่า crypto เคอเรนซี Pepper Invest แพลตฟอร์มด้านดิจิทัลของธนาคารประกาศข่าวเมื่อวันที่ 24 มีนาคม หลังจากการเป็นพันธมิตรกับ Paxos บริษัทสตาร์ทอัพด้าน บล็อกเชนของสหรัฐ โดยลูกค้า Pepper Invest จะสามารถซื้อถือและขายได้เฉพาะ Bitcoin และก็ Ethereum เท่านั้น และก็นอกจากนี้เนี่ย Pepper Invest จะเก็บภาษีตามแนวทางของหน่วยงานจัดเก็บภาษีของอิสราเอล เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องจัดการกับความซับซ้อนทางภาษี ก็จะบอกว่านี่ก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งที่ให้ลูกค้าเนี่ยได้มีการใช้งานหลากหลาย แล้วก็ได้เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้า นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี แล้วก็ เป็นข่าวที่ดีข่าวหนึ่งว่าด้วย Pepper ผู้ใช้จะสามารถแลกเปลี่ยน crypto เคอเรนซีได้แบบราคาที่จับต้องได้ทำให้แพลตฟอร์มการธนาคารแห่งแรกในอิสราเอล และเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งในโลกนี้ที่ให้บริการ ก็จะบอกว่าข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีสำหรับนักลงทุนหรือว่า นักลงทุนใน crypto เคอเรนซีก็จะบอกว่าข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตาม ถ้าเป็นไปตามที่บริษัทเขาได้กล่าวมาเนี่ยก็ถือว่า เป็นโอกาสที่ดีของ นักลงทุนในสาย crypto ก็จะบอกว่าทุกการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงเพื่อนๆก็สามารถที่จะ พิจารณาจากคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจากคลิปวิดีโออื่นๆหรือว่าจากเว็บไซต์อื่นๆได้ ก็จะบอกว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใดแค่แชร์ข่าวสารต่างๆ ให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้กลับมาวิเคราะห์หรือว่าพิจารณากันเท่านั้น ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าการซื้อขาย crypto เคอเรนซีจะพร้อมใช้งานสำหรับผู้บริโภคผ่านทางบัญชีซื้อขาย Pepper Invest ซึ่งจะสามารถเข้าถึงได้ด้วยการคลิกเพียงปุ่มเดียว ก็จะบอกว่านี่ก็เป็นเทคโนโลยีที่ดีแล้วก็มาพร้อมความสะดวกสบาย แต่อย่างไรแล้วเนี่ย Pepper จะเก็บภาษีตามข้อกำหนดของ หน่วยงานจัดเก็บภาษีของอิสราเอลในระหว่างการทำธุรกรรมการขายและการแปลงกลับเป็น NIS ในบัญชีกระแสรายวัน ซึ่งช่วยให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องจัดการกับปัญหาด้านภาษีด้วยตัวเอง ถ้าเป็น แบบนี้เนี่ยก็ถือว่า ลดความ ซับซ้อนให้กับนักลงทุนหรือว่าลูกค้าได้ก็จะบอกว่านี่ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยสบายใจหรือว่าสะดวกสบายในการซื้อขายเพิ่มมากขึ้น และนี่ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่ให้เพื่อนๆเนี่ยกลับไปวิเคราะห์หรือว่าพิจารณากันอีกทีได้สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง crypto โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า